ครับวันนี้เราอยู่กันที่YukiFix นะครับผมสาขาจุฬาลงกรณ์นะครับวันนี้เรามีงานแก้ทัชสกรีนครับพร้อมกับตัวกระจกนะครับ Apple Watch Series 4 นะครับตัว 44 มิลนะครับตัวนี้เนี่ยลูกค้าแจ้งมาว่า ตัวจอเนี่ยลูกค้าได้ทำเอาตัวแอลกอฮอล์นะครับไปเช็ดนะครับแล้วก็ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยก็มีการซึมผ่าน ตัวกระจกชั้นหน้าเข้าไปนะครับตามบริเวณตรงด้านขอบ ข้างๆพวกนี้นะครับผมแล้วก็มีผลทำให้ตัวทัชสกรีนเนี่ยถูกละลายไปด้วยนะครับใช้งานไม่ได้นะครับแต่ว่า YukiFix นะครับเราสามารถที่จะซ่อมในส่วนของตัวทัชสกรีนให้ได้นะครับ นอกจากกระจกแล้วนะครับเราก็ยังมีตัวทัชสกรีนนะครับพร้อมให้บริการนะครับในการเปลี่ยนด้วยนะครับลูกค้าจะเห็นว่านะครับว่าตัวกระจกเราจะมีตัวทัชสกรีนแปะอยู่นะครับก็สามารถที่จะกลับมาทัชได้เหมือนเดิมนะครับยังไม่ต้องถึงกับเปลี่ยนทั้งจอนะครับผมเพราะตัวนี้เนี่ยตัวทัชสกรีนก็ยังกลับมาใช้งานได้เป็นปกตินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ดู process ในการลงตัวกระจกพร้อมทัชให้นะครับแล้วก็เรามาดู look ที่มัน finish แล้วนะครับว่ามันสวยงามไหมนะครับผม ครับวันนี้เราก็มาดูในส่วนของขั้นตอนการ ลามิเนตนะครับหรือว่าแปะนั่นเองนะครับในส่วนของตัวกาวนะครับ OCA นะครับผมลักษณะก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการแปะเข้าไปที่ตัวกระจกพร้อมทัชตัวนี้ก่อนนะครับ สำหรับตัวเครื่องที่เห็นอยู่ครับผมก็เป็นเครื่องลามิเนตนั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยภายในช่องนี้นะครับก็จะมี ปั๊มสุญญากาศนะครับเพื่อดูดอากาศออกนะครับแล้วก็กดนะครับให้ตัวกระจกกาวเนี่ยมันติดกันนะครับโดยที่ไม่ให้มีฟองอากาศนะครับอยู่ระหว่างชั้นกระจกกับชั้นกาวนั่นเองนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็สำคัญมากนะครับเพราะว่าเราคงใช้การแปะแบบธรรมดาทั่วไปไม่ได้นะครับเครื่องมือก็เข้ามาช่วยทำให้ตัวงานเนี่ยมันค่อนข้างสวยงามเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับผมเห็นไหมครับก็จะ เรียบเนียนสวยงามนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ทำการแปะตัวกระจกพร้อมทัชนะครับเข้ากับตัวจอนะครับอันนี้คือกระจกพร้อมทัชนะครับอันนี้คือตัวจอนะครับแล้วก็ทำการเมิร์จกันนะครับก็คือเข้ามาแปะร่วมกันนั่นเองนะครับ ครับหลังจากผ่านไปประมาณสักเกือบนาทีนะครับผม ตัวกระจกกับทัชสกรีนแล้วก็ตัวจอเนี่ยก็เข้ามาติดกันแล้วนะครับที่เห็นเป็นจุดๆตรงนี้เนี่ยก็ยังมีอากาศอยู่นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ เข้าเครื่องนะครับตัวต่อไปนะครับก็คือตัวนี้นะครับผม เป็นตัวที่จะ กดนะครับให้ตัวหน้าจอนะครับมัน สนิทมากยิ่งขึ้นนะครับไอ้พวกฟองเล็กๆก็จะหายไปนะครับ โอเค ครับก็ประมาณสัก1นาทีได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็จะเอาตัวจอออกมาดูนะครับผม เห็นไหมครับตัวฟองอากาศเล็กๆเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็หายไปหมดแล้วนะครับตัวจอออกมาก็สวยงามนะครับแต่ว่าเราป้องกันตัว กาว OCA นะครับในการยืดนะครับผมเราก็จะเข้าสู่ process ของการสตาร์ทตัวกาวนะครับโดยการใช้แสง UV นะครับผมตัวนี้ช่วยเข้าไปนะครับซึ่งตัว แสง UV ตัวนี้นะครับก็จะทำให้ตัวกาวเนี่ยค่อนข้างเซตตัวนะครับแล้วก็แข็งตัวนะครับไม่ให้เกิดฟองเนี่ยมันย้อนกลับขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะแช่เข้าไปอยู่ในนี้นะครับอันนี้อาจจะใช้เวลาประมาณสัก 30-40 วินะครับผมไม่นานมากนะครับเพราะว่าตัว UV ตัวนี้เนี่ยให้ความร้อนค่อนข้างสูงนะครับผม โอเคครับก็ผ่านไปประมาณสัก 30-40 วินะครับผมอันนี้ก็น่าจะอุ่นๆแล้วนะครับผมตัวจอเนี่ยอุ่นๆนะครับผม ก็จะมีความอุ่นๆนะครับนะครับผมก็เรียบเนียนสวยงามนะครับสุดท้ายก็เดี๋ยวเราลองมาเทสกันนะครับโดยให้ทางช่างเนี่ยเขาประกอบนะครับผมเราดูว่าตัวจอเนี่ยจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมไหมนะครับ ครับก็อยู่ในส่วนขั้นตอนนะครับการต่อสายแพรนะครับผม เข้าไปที่จอด้านหลังนะครับ การล็อกซ็อกเก็ตนะครับ ก็เปิดเครื่อง เบื้องต้นก็ ภาพก็ติดแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรา test touch กันนิดหน่อย นี่ก็มาได้แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ลูกค้าเนี่ยถ้ามีปัญหากระจกหน้าจอแตกนะครับแล้วก็มีอาการทัชร่วมด้วยนะครับก็ยังไม่ต้องเศร้าใจไปนะครับเพราะว่าเรามี solution นะครับที่สามารถทำให้ตัว Apple Watch ของลูกค้าเนี่ยกลับมาดูดีเหมือนใหม่อีกสัก ได้เหมือนใหม่เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับผมตามที่ผมโชว์ให้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนของทัชสกรีนนะครับก็กลับมา เหมือนเดิมนะครับก็คือใช้งานได้นะครับปกติดีนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมเราเจอกันในคลิปถัดไปครับผม